Yamaha Tracer 9 GT Plus เป็นรถในกลุ่มสปอร์ตทัวริ่งที่มีเทคโนโลยีล้ำที่สุด จริงเหรอ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง Yamaha ได้เปิดตัว Tracer 9 GT Plus ในประเทศไทยแล้ว ครั้งนี้มาพร้อมฟังก์ชันใหม่แบบเต็มๆลำจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยในการขับขี่ที่เป็นเทคโนโลยีล่าสุด พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบสี TFT ขนาด 7 นิ้วตัวใหม่ทั้งหมดที่ให้ความสว่างสูง สามารถแสดงข้อมูลได้ครบถ้วนและชัดเจน ซึ่งผู้ขับขี่จะสามารถเลือกเลย์เอาหน้าจอที่แตกต่างกันออกไปได้ถึง 3 แบบ โดยแต่ละแบบจะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไป เพื่อให้ตรงกับความชอบของแต่ละบุคคลและสภาพการขับขี่ และยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน MyLife และแอปแสดงแผนที่เต็มรูปแบบอย่าง Garmin Motolite พร้อมเสริมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ Adaptive Cruise Control โดยจะมีเรดาร์ทำหน้าที่วัดระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้อย่างแม่นยำ ระบบเฉลี่ยน้ำหนักเบรกระหว่างหน้าและหลังหรือ Unified Brake ที่เชื่อมต่อกับเรดาร์ เมื่อผู้ขับขี่เปิดใช้งาน ระบบจะควบคุมความเร็ว ชะลอความเร็ว และเร่งความเร็วอัตโนมัติให้สอดคล้องกับความเร็วของรถคันข้างหน้า เพื่อรักษาระยะห่างตามหลังให้คงที่ตามที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้า ที่สามารถปรับได้ 4 ระดับ เพิ่มความสะดวกสบาย ลดความเมื่อยล้าเวลาที่ขับขี่นานๆ พร้อมโหมดการขับขี่ที่สามารถตอบสนองได้ทุกการขับขี่ นอกจากนี้ยังมี IMU 6 แกนขั้นสูง ที่จะทำหน้าที่ส่งข้อมูลไปยังหน่วยควบคุมเครื่องยนต์ ECU เพื่อเปิดใช้งานระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบควบคุมการสไลด์ และระบบควบคุมล้อหน้ายก มีระบบควบคุมเบรกที่ควบคุมโดยชุดควบคุมไฮดรอลิก ซึ่งจะปรับแรงดันของเบรกหน้าและหลังตามข้อมูลที่ได้รับจาก IMU เช่นเดียวกับเซ็นเซอร์ความเร็วล้อหน้าและหลัง ระบบทั้งหมดนี้จะทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น เพื่อให้ผู้ขับขี่มีสมาธิกับการดึงศักยภาพของรถออกมาดีที่สุด แต่ละระบบยังสามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ และ TCS SCS และ LIF ที่ผู้ขับขี่สามารถปรับระดับแทรกเข้าไปได้แล้วแต่ความต้องการ ระบบกันสะเทือนจะมีการควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ KYB Actimatic Damper System Generation ใหม่ ให้สมรรถนะแบบสปอร์ต พร้อมการขับขี่ที่สบายมากยิ่งขึ้น มีการใช้ข้อมูลจาก IMU 6 แกนที่เป็นตัวตรวจสอบ dynamic ของรถจากเซ็นเซอร์ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง สามารถปรับชุดควบคุมช่วงล่าง SCU ให้มีแรงหน่วงที่เหมาะกับสภาพการขับขี่บนท้องถนน ระบบกันสะเทือนแบบกึ่ง Active นี้ยังจะทำงานร่วมกับระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบเฉลี่ยน้ำหนักเบรกระหว่างหน้าและหลังด้วย ในส่วนของขุมพลังเครื่องยนต์จะใช้เครื่องยนต์แบบ Cross Pan 3 ลูกสูบขนาด 890 ซีซีที่มีชื่อเสียงระดับโลก สามารถให้แรงบิดและพละกำลังได้อย่างเร้าใจ ด้วยพลัง 119 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที แรงบิด 93 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ตัวรถใช้เฟรมอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปที่เป็นเอกสิทธิ์ของ Yamaha ผสานกับอินไลน์ 3 สูบที่ทรงประสิทธิภาพ ให้ความสมดุลที่เหมาะสมระหว่างความแข็งแรงและน้ำหนักที่เบา มีล้อแม็กที่แข็งแรงและน้ำหนักเบา ช่วยลดน้ำหนักทำให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สำหรับ Tracer 9 GT Plus จะถูกเปิดตัวที่ไทยด้วยราคา 619,000 บาท และถ้าท่านผู้ชมซื้อรถในช่วงที่มีโปรโมชั่น ก็จะได้รับ gift voucher 20,000 บาท และประกันภัยชั้น 1 ด้วย เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ออปชั่นมากพอไหมครับสำหรับรถสปอร์ตทัวริ่งคันนี้ สำหรับคนที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ขี่ง่ายๆ เอาไว้ขี่ชิวๆนะฮะ ก็สามารถไปดูคลิป Yamaha Grand Filano Hybrid ที่ผมเคยทำเอาไว้แล้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในนี้เลยนะฮะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่น่าสนใจแบบนี้อีกมากมายไงนะฮะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่า จงกินอย่างกล้าหาญ แล้วไปตรวจเบาหวานเอาทีหลัง โหเธอหวานเจี๊ยบ แล้วยังไงก็ตาม อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับ